สบายดีท่านผู้ชมที่กระหล่ต่อไปสถานลำ zoom ข่าวจากสถานีโทรภาพแขวงเซกงพระอาจารย์กมลีพวงมลัยสีวัดจันสว่างไสยามุคุณบานดอนจันทร์มอบอุปกรณ์สื่อเหลือฮวงเฮียนบานทำด่งเมืองละมามต้นเดือนกันยาสองพศสองผ่านมานีพระอาจารย์กมลีพวงมลัยสีวัดจันทร์สว่างไซย,ยมุคุณบานดอนจัน,ออรน,นทร์พร้รยยมอ,พอมด้วยคณะศิษย์สานุศิษย์ ได้น้ำอาอุปกรณ์การเฮียนและวัดสดุอุปกรณ์ก่อสร้างห้องนำไปมอบให,ห้ห้องเฮียนประทมสมบูรณ์บานทําเด่งเมืองละมาแมขวงเซกงโดยมิทานสุริกันนันทราดห้องหัวหนาห้องบาก,การเมือละมมเข้าห่วมอุปกรณ์ที่นำมามอบในกางนี้มีปุ่มบิกสอดำบรรทัดอุปกรณ์การกีฬาเรื่องนุงหม่มและสูตกีฬาจำนวน42ชสด นอกนี้ยังมีบัตสดุอุปกรณ์ก่อสร้างห้องนำ้ำไ้นักเรียนสองห้องรวมมูลค่าทั้งหมด14ล้านกีบพร้อมทั้งจัดห้องท่านอาหารเทียงให้นองหนักเรียนและประส,ะส้ชนบานดังกล่าวตื่มอีกโอกาสนี้นคณะครูอาจารย์และน้องนักเรียนหงเรียนบานทําเด่งก็ได้กล่าวแสดงความห่วงบุญคุณและขอบใจมายังพระอาจารย์กมลีพมะไลศีพร้อมด้วยขณะสิทธิสานุสิษธิ เทนำเอาอุปกรณ์เกา่ามามอบให้หงเฮียนซึ่งเป็นกําลังแห่งหนึ่งในการเสือเลือหลุดพร่ขาดเสียใจโขงหงเฮียนและพ่อเมยนักเฮียนในการจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆให้แก่ลูกหลานให้ได้เข้าหําเฮียนอย่างทั่วถึง